สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมแอดโอ๊ต After Work นะครับ ตำนานที่ยังมีลมหายใจของวงการมวยไทย อดีตแชมป์โลกวัน มวยไทยรุ่นแบนตัมเวท น้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทย ที่ประสบความสำเร็จอย่างมากมาย และได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในนักมวย ผู้ชกที่เก่งกาจที่สุดตลอดกาลครับ น้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทยมีส่วนสูงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับ อายุ สามสิบแปด ปี นี่คือสัดส่วนและอายุคร่าวๆนะครับ น้องโอ๋เติบโตในครอบครัวชาวนาซึ่งมีฐานะยากจนครับ เขาเริ่มต้นอาชีพบนสังเวียนผ้าใบในวัย เก้า ปี หลังจากที่เห็นเพื่อนบ้านเตะกระสอบทรายอยู่ในค่ายใกล้บ้าน ด้วยการฝึกซ้อมเพียงเดือนเดียว น้องโอ๋มีโอกาสทดสอบฝีมือบนเวทีจริงเป็นครั้งแรกครับ และจำต้องจากบ้านสู่เมืองกรุงในวัย สิบสี่ ปี เพื่ออนาคตก้าวหน้าในเส้นทางอาชีพนะครับ ต่อมาน้องโอ๋ปรากฏตัวบนสนามมวยเวทีราชดำเนินครับ คว้าชัยชนะในการแข่งขันคู่ประกอบรายการก่อนเดินเครื่องสั่งสมประสบการณ์รวม สามร้อย ไฟต์เลยนะครับ กลายเป็นนักชกไทยแนวหน้าคว้าแชมป์ประเทศไทย สอง รุ่น แชมป์โลกมวยสนามเวทีมวยลุมพินีหลายรุ่น และแชมป์มวยโลกสนามมวยราชดำเนินครับ ก่อนเข้าก็สู่เวทีระดับโลกในฐานะนักชกผู้เก่งกาจที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยนะครับ ในชุดวันซูเปอร์ซีรีส์พร้อมกับนั่งบัลลังก์แชมป์โลก วันรุ่นแบนตัมเวทได้สำเร็จนะครับ หลังจากครองบัลลังก์โดยไร้คู่ต่อกรเทียมทานได้ถึง แปด สมัยนะครับ นานกว่า สี่ ปี น้องโอได้เสียตำแหน่งให้กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ และกำลังรอโอกาสกลับมาพังงาดเหนือบัลลังก์อีกครั้งนะครับ ซึ่งในตอนนี้น้องโอลดเวทมาในมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับ ซึ่งจะเจอกับก้องธรณีสอสมหมายในวันที่ สาม พฤษภาคมนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอติดตามรับชมกันนะครับ และรอเชียร์น้องโอกันนะครับ และในวันนี้ผมขอพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องนะครับ คือสี่เหตุผลหลักที่ทำให้น้องโอประสบความสำเร็จด้วยพลังของวินัยนะครับ และกลายมาเป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ การฝึกซ้อมที่ไม่เคยหยุดนะครับ น้องโอเคยให้สัมภาษณ์ว่าซ้อมเหมือนชกจริง ชกจริงเหมือนซ้อม เขาเป็นคนที่มีตารางซ้อมที่ชัดเจนนะครับ ตั้งแต่การวิ่งตอนเช้า เตะเป้า ยกเวท และซ้อมเทคนิคครับ เขาไม่เคยหยุดซ้อมแม้ในวันที่ไม่มีโปรแกรมชกครับ เพราะเขารู้ว่าวินัยคือสะพานไปสู่ชัยชนะครับ ข้อที่สองนะครับ ใส่ใจรายละเอียดทุกวันนะครับ น้องโอเป็นคนที่ละเอียดมากทั้งเรื่องการกิน การพักผ่อน การฟื้นฟูร่างกายครับ เขาตรวจสุขภาพและสภาพร่างกายตลอดนะครับ อย่างที่เห็นได้ชัดครับ น้องโออายุ สามสิบแปด แล้วนะครับ แต่ยังมีหุ่นร่างกายที่ยังฟิตมากๆเลยนะครับ ข้อที่สามนะครับ มีเป้าหมายที่ชัดเจนครับ และไม่เบี่ยงเบน ทุกการฝึกซ้อมของน้องโอมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่แค่จะเป็นแชมป์ แต่เขาต้องการเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับรุ่นน้องและลูกนะครับ และรักษามาตรฐานตัวเองให้ดีที่สุด ความชัดเจนของเป้าหมายทำให้เขาไม่หลุดโฟกัส และไม่หลงทางไปกับสิ่งรบกวนรอบข้างนะครับ และข้อที่สี่นะครับ มีจิตใจนักสู้ไม่ยอมแพ้นะครับ น้องโอเคยแพ้ เคยเจ็บ เคยหมดแรงนะครับ แต่เขาไม่เคยหยุดครับ เพราะเขามีจิตใจที่แข็งแกร่งและเป็นนักสู้ตัวจริงครับ เขามองอุปสรรคเป็นโอกาสและความพ่ายแพ้เป็นบทเรียนครับ จิตใจที่มั่นคงและไม่ยอมแพ้ คืออาวุธลับที่ทำให้เขายืนระยะยาวได้ถึงตอนนี้นะครับ สรุปนะครับ นี่คือสี่เหตุผลที่น้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทยประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในเวทีโลกนะครับ คือ หนึ่ง ฝึกซ้อมไม่หยุดครับ สอง ใส่ใจรายละเอียด สาม มีเป้าหมายที่ชัดเจน และ สี่ จิตใจนักสู้ไม่ยอมแพ้นะครับ จำไว้นะครับ วินัยไม่ใช่สิ่งที่จะมีแต่นักกีฬานะครับ แต่มันคือคุณสมบัติของผู้ชนะทุกคนนะครับ หวังว่าตอนนี้จะเป็นประโยชน์ในการรับฟังมากนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมรบกวนกดติดตามเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆจากเราอีกนะครับ ที่เราจะนำมาแชร์กันอีกเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมแอดโอ๊ต After Work ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ครับ สบาย อ่ะนมนมครับนมนม ครับ หมดแล้วมีการด้วย
วินัยมานะอดทน
อ๋อ ได้ได้อยู่นิดนึง อีกนิดนึงครับนิดเดียวเป็นไงบ้างครับ
คะ
ท็อปร้อย ไม่
แต่ว่าขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณ After Work
โอ้ยขอบคุณพี่ทีมด้วยครับ วันนี้เอาเสื้อมาแจกเป็นกำลังใจให้นักวิ่งครับ
จากนั้นใส่ไข่ที่เราผัดไว้ทีแรก
นี่ ตอนนี้